สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้จะไป solo trip กัน เราจะไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกนะคะ ที่นครนายกนะคะสองวันหนึ่งคืนมาดูกันว่า รอดไหม <laughs> เลยตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่แรกนะคะคือ two November Cafe นะคะ ก็พาไปคาเฟ่กัน ไปคาเฟ่คนเดียวแม่ แต่ว่าต้องได้รูปเพราะว่าซื้อขาตั้งกล้องมาแล้ว ยังไงก็ต้องได้รูป นี่นะคะเราถึงคาเฟ่แล้วนะคะ คาเฟ่ลับมากอะทุกคน เออ เราก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงกว่าๆเนาะถึงนครนายกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่อันนี้กันเนาะเป็นคาเฟ่ลับมากเลยอะไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย ทุกคนคนเยอะมากมายเลยที่จอดรถแบบรถเยอะมาก แต่ตอนแบบเข้ามาแบบไม่เห็นใครเข้ามาเลยมันแบบลึกลับมากทุกคน โอเค ไปไปไปถ่ายรูปกัน
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going
มุมนี้ดีงามมาก มาถ่ายรูปกัน ดีอ่ะทุกคนคือแบบ เฮ้ย เป็นแบบบ้านรถสีเขียวๆอ่ะ แล้วก็แบบ ดูดิ คือมุมถ่ายรูปแบบปังเบอร์ คือการพยายามถ่ายรูปคนเดียวนะคะ อันนี้คือแพทใช้แบบใส่อ่าขาตั้งกล้องถ่ายแล้วก็ใช้รีโมทตัวนี้ถ่าย เฮ้ย มันตื่นเต้นอะเอาจริงๆรูปออกมาก็ได้อยู่นะ จากที่เห็นอะนี่นะคะ เป็นเค้กบลูเบอร์รี่ชีสเค้กกับนมเย็นนะคะ หิวมากเลยไม่ได้กินข้าวเช้ามา อันนี้นะคะเป็นสลัดกุ้งกรอบนะคะ ทุกคนเราถึงที่พักแล้วชื่อว่า Bamboo Camp and Cafe นะคะ เดี๋ยวเราไปติดต่อก่อนนะ ก็ที่นี่จะเป็นรถบ้านแล้วก็มี อ่า เป็นคล้ายๆแคมปิ้งนะคะ แล้วก็มีเอ่อมีจุดให้กางเต็นท์ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาเต็นท์มากางนะคะ
All night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real?
ทุกคนนี่คือบ้านของเรานะคะ เป็นรถบ้าน เดี๋ยวไปดูข้างในกันเนาะ นี่นะคะ นอนได้สองคนเนาะ แต่ว่าแพทมาคนเดียว มีน้องหมาน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย นางวิ่งตามเราเว้ยแล้วนางเล่นเล่นกับหมาไม่เป็นด้วย นี่นี่นี่หันมาหันมา นี่กินหนอ ดูนั่นก่อน นี่นี่ กล้องดูกล้อง ออนเก่งนะเราอะ ออนเก่งนะเราอะ เฮ้ย ทำไรอะ <laughs> น้องหมา สรุปคือไม่เล่นไปถ่ายรูปดีกว่า กลัว ตรงนั้นมีให้พาย ซัพบอร์ดนะคะ แต่แพทแบบไม่อยากพายอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบ อ่า ไม่ไป คือที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆสไตล์แคมป์อะไรเงี้ย มี รถบ้านมีที่ให้เช่ากางเต็นท์ แล้วก็มีตัวแบบที่เป็นแคมป์ด้วย ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แต่ห้องน้ำสะอาดแพทไปดูมาแล้ว น้องหมาน่ารักมากๆเลย แล้วก็แพทสั่งชุดหมูกระทะไว้ ตอน เขาน่าจะมาตอนห้าโมง แต่คือที่นี่นะคะ จะเป็นออกแนวมาแบบรีแลกซ์เปลี่ยนที่นอนอะไรเงี้ย ก็คือแบบถ้าจะไปเซเว่นคือมันอยู่ไกลมากนะคะ ก็คือเหมือนแบบ เอ่อลองเตรียมมาให้พร้อมก่อน หรือไม่ก็ฝากไลน์ไปบอกพี่เขาก็ได้ว่าแบบเออจะเอาอะไรก่อนห้าโมงอย่างเงี้ย เขาก็จะ เอ่อ ซื้อมาให้นะคะ แล้วก็จ่ายตังค์ <laughs> แล้วก็ จะมีฉายหนังกลางแปลงตอนทุ่มหนึ่ง แต่ว่า เมื่อกี้แอบได้ยินเสียงฟ้าร้อง ก็เลยแบบ โอ้แอบกลัว อืม นี่นะคะ ตอนหนึ่งทุ่มจะมี หนังกลางแปลงฉายหนัง เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน นี่นะคะ เรา ให้ทาง แคมปิ้งสั่งมาให้นะคะ แล้วคือแพทไม่ได้กินหมูกระทะมาเป็นแบบ อื้อหือ ห้าปีได้อะ กลับมากินแล้วคือ กินคนเดียวจ้า เป็นการหมูกินหมูกระทะที่ทุลักทุเลมากแม่ แล้วคือคนเดียว แล้วคือเตาก็จะไหม้ <laughs> คือแบบทุกคน คือเตาอ่ะก็จะไหม้เว้ย แล้วคือแบบมันก็คีบไม่ทัน <laughs> เราก็ย่างก็แบบยังไม่ทันย่างเตาจะไหม้อะไรเงี้ย โอ้ย
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some
ตอนนี้เราดูหนังกลางแปลงนะคะ เขาจะเปิดตอนทุ่มหนึ่ง นี่นะคะ เรามาดูหนังกลางแปลงกัน
เออจ่าผมมาที่นี่ในนามของกาชาดอยากจะขอคุยกับนายพลคิชเนอร์หน่อย
เป็นลานเซล็อต
นี่มีป๊อปคอร์นให้ด้วยหนึ่งอัน
พ่อก็เป็นอาเธอร์แม่เป็นกวินิเวียร์
Morning ค่ะอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวไปทานอาหารเช้าแล้วก็น่าจะ check out เลยแล้วก็ไปคาเฟ่ต่อ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะไปคาเฟ่ไหนนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูในนครนายกอ่ะจะเป็นคาเฟ่ที่ไม่ใช่แนวที่แบบแพทชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยอืมแต่มีร้านหนึ่งอยู่เดี๋ยวว่าจะไปนะคะ นี่นะคะ ตอนเช้ามีอาหารเช้าด้วย หน้าตาประมาณนี้ อาหารยามเช้าของเรานะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับบ้านเนาะ เราถึงคาเฟ่แล้วนะคะ กว่าจะเจอร้านจ้า ร้านลับมากแม่ โอเค เราไปคาเฟ่กัน
Salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you.
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ